วิธีใช้งาน salepage iezypro นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เข้ามาที่หน้า iezypro ของเรานะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าครับ ทีนี้ล็อกอินนะครับต้องดูด้วยว่าเราใช้อีเมลอะไรสมัครนะครับ ถ้าเกิดเราใช้อีเมลที่เป็นพิมพ์ใหญ่ก็ต้องเป็นพิมพ์ใหญ่ตามที่เราพิมพ์สมัครเลยนะครับ เสร็จแล้วกดเข้าสู่ระบบครับ พอเข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะเจอก็คือหน้านี้ครับ หน้านี้จะเป็นหน้าที่คุณจะต้องสร้างลิงก์ salepage ก่อนนะครับ คุณจะต้องกรอกชื่อ salepage แล้วก็กรอกชื่อโดเมนนะครับ ตรงชื่อ salepage นะครับ สามารถเป็นได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนตรงชื่อโดเมนต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น สองช่องนี้ถ้าเกิดกรอกแล้วกดสร้างแล้วถ้าผิดจะไม่สามารถกลับมาแก้ไขชื่อได้นะครับ ฉะนั้นแล้วต้องคิดดีๆก่อนที่จะสร้างชื่อตรงนี้นะครับ หลังจากที่เกิดสร้างชื่อเรียบร้อยแล้วให้เรากดสร้างใหม่ปุ่มสีฟ้าๆนะครับ สร้างใหม่นะครับ หลังจากที่เราสร้างเสร็จแล้วก็จะขึ้นเป็นลิงก์แบบนี้ครับ ที่เป็นลิงก์สีฟ้าๆอันนี้ผมสร้างไปแล้ว ห้า ลิงก์นะครับ ก็จะเป็นลิงก์แบบนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ลิงก์เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเข้าไปตกแต่งหน้า salepage นะครับ ให้เรากดที่ลูกศรที่เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นดินสอสีเหลืองนะฮะ ให้เรากดที่สัญลักษณ์ที่เป็นดินสอสีเหลืองสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ ถ้าถึงตรงนี้แล้วหาดินสอสีเหลืองไม่เจอให้เลื่อนมาตรงด้านขวาครับ เลื่อนหน้าจอมาด้านขวาครับ เพราะว่าโทรศัพท์มือถือจะแคบกว่าให้เลื่อนมานะครับ อันนี้ผมใช้ iPad ในการรีวิวนะครับ ให้กดเข้าไปที่ดินสอสีเหลืองครับ พอเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ครับ ช่องแรกนะครับ ช่องแรกนะครับจะเป็นช่องที่บอกเรื่องของวิธีการใช้งานทั้งหมดนะครับ ท่านใดดูแล้วไม่เข้าใจก็สามารถมาดูตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยครับ จะมีวิธีการบอกการติดตั้งจุดต่างๆบอกนะครับ มาดูช่องที่สองครับ ข้อมูล ติ๊กเข้าไปครับ ข้อมูลตรงนี้คือการแต่งหน้า salepage ที่เป็นหน้าหลักที่เราจะให้ลูกค้าเราเห็นนะครับ กดเข้าไปที่หน้าหลักครับ เสร็จแล้วครับ อย่างนี้ครับ อันนี้จะเป็น salepage ที่ยังไม่ได้เพิ่มอะไรเลยนะฮะ จะมีปุ่มสีฟ้าๆที่เขียนตัวอักษรบวกว่าเพิ่มเนื้อหาให้เราติ๊กเข้าไปเลยครับ เราอยากเพิ่มเนื้อหาอะไรให้เราติ๊กตรงแก้ข้อมูลครับผม ติ๊กตรงนี้ครับ ชนิดข้อมูล อ่า เสร็จแล้วสมมุติว่าเราอยากเพิ่มรูปภาพให้เราติ๊กที่รูปภาพครับ กดอัปโหลดรูปภาพครับ แล้วก็เลือกรูปภาพที่อยู่ในมือถือแล้วครับ รูปภาพนะครับไม่ควรใหญ่มากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าจะทำให้ sale page โหลดช้านะครับ ขนาดที่แนะนำก็น่าจะเป็นถ้าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะอยู่ประมาณสัก เก้าร้อยคูณเก้าร้อย หรือ แปดร้อยคูณแปดร้อย พิกเซลนะครับ หรือต่ำกว่านั้นได้ครับ แต่ว่าความละเอียดก็จะน้อยลง แต่อย่าเกินประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย พิก อ่า เก้าร้อยคูณเก้าร้อย พิกเซลนะครับผม เสร็จแล้วกดยืนยันครับ อ่า รูปก็จะมาโชว์ตรงนี้แล้วครับ สมมุติว่าเราต้องการเพิ่มวิดีโอนะครับ กดเข้าเหมือนเดิมครับ กดที่เพิ่มเนื้อหาครับ ชนิดข้อมูล และเลือกวิดีโอครับ การเพิ่มวิดีโอนะครับ จะเป็นการนำลิงก์ YouTube มาใส่เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถอัปโหลดเป็นไฟล์ได้นะครับ เราต้องไปก๊อปลิงก์ YouTube มาก่อนนะครับ ผมจะก๊อปสักหนึ่งลิงก์มาแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็นำมาวางครับ อ่า วิดีโอก็จะขึ้นโชว์ทันทีเลยครับผม เสร็จแล้วกดยืนยันครับ วิดีโอก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะเพิ่มข้อความนะครับ ก็กดที่บทความครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ได้เลยครับผมคุณสามารถปรับให้ตัวหนาตัวบางได้หมดเลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการตกแต่งของแต่ละคนนะครับ ตั้งให้อยู่บรรทัดตรงกลางก็สามารถทำได้ครับ ตัวใหญ่ก็ได้ครับ อ่า เสร็จแล้วเรากดยืนยันครับ อ่า นะครับ เราก็จะได้รูปภาพคลิปวิดีโอตัวหนังสือแล้วนะครับ การตกแต่งขึ้นอยู่กับสไตล์แต่ละคนนะครับ บางคนอาจจะเอารูปขึ้นก่อนวิดีโอขึ้นทีหลังหรือแล้วแต่ครับ อันนี้อยู่ที่แต่ละคน แต่ถ้าเกิดใส่รูปผิดไปแล้วทำยังไงครับ สามารถลบได้นะครับ ลบแล้วก็ไปเพิ่มเนื้อหามาใหม่ได้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดมันไม่อยู่ในตำแหน่งที่ถูกใจก็สามารถเลื่อนได้นะครับ อ่า อย่างเราจะเลื่อนบทความให้ไปอยู่อันแรกเราก็เลื่อนขึ้นมาได้ครับ เราจะเลื่อนรูปภาพให้อยู่อันสุดท้ายเราก็เลื่อนมาได้นะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่พอใจเราก็ลบรูปภาพได้กดถังขยะได้เลยครับ เหมือนกันครับ ท่านใดที่ใช้มือถืออาจจะต้องเลื่อนขวานิดนึงนะครับ เพื่อที่จะหารูปถังขยะหรือรูปที่จะเป็นแก้ไขตัวหนังสือนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ถ้าเราจะเพิ่ม Flash Sale ให้เราติ๊กเข้ามาที่เพิ่มเนื้อหาเราเลือก Flash Sale ครับ Flash Sale นะครับจะเป็นการตั้งเวลานับถอยหลังนะครับ ฉะนั้นแล้วเวลาที่เราตั้งเวลาก็ต้องเลือกเวลาปัจจุบันหรือเวลาที่เราจะทำโปรโมชั่นนะครับ อย่างเช่นตอนนี้บ่ายสองสิบห้าเราจะตั้งเป็นบ่ายสองสิบห้าโอเค สิ้นสุดเวลาโอเค กดยืนยัน เห็นไหมครับ Flash Sale ก็จะขึ้นมาแล้ว ทีนี้เราจะดูทั้งหมดที่เราแต่งมาให้เรากดดูตัวอย่างครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ sale page ที่เราแต่งมาแล้ว เห็นไหมครับ Flash Sale ก็จะเป็นนับถอยหลังเหลืออีก สอง วันหมดเวลานะครับผม โอเค หน้านี้ก็ขึ้นอยู่กับสไตล์การแต่งของแต่ละคนนะครับ อย่างที่บอกครับพื้นที่ของ sale page อ่าถ้าท่านอยากใส่ภาพเยอะอ่าขนาดไฟล์ของภาพอาจจะต้องไม่ใหญ่มากนะครับ ท่านก็จะสามารถใส่ได้ภาพให้เยอะ แต่อันนี้ทางผมแนะนำนะครับอาอย่าใส่ภาพเยอะจนเกินไป อาจจะทำให้ sale page ของคุณเนี่ยไม่น่าสนใจ แล้วก็ลูกค้าเข้ามาดูแล้วรูปภาพอาจจะเยอะเกินไปนะครับ เอาเฉพาะที่ดูแล้วลูกค้าอ่านแล้วเป็นตัว point ที่สามารถซื้อขายได้เลยนะครับผม โอเค ต่อมาครับ สิ่งที่ต้องตั้งค่าต่อมาคือหน้าขอบคุณ หน้าขอบคุณเนี่ย ตรงนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีการสั่งซื้อนะครับ เมื่อไหร่ที่ลูกค้าเราสั่งซื้อเสร็จปุ๊บ เราจะมีหน้าขอบคุณไว้ให้ลูกค้านะครับ ในหน้าขอบคุณเนี่ยให้ไอเดียแบบนี้ครับ ทุกท่านสามารถเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ หรือเพิ่มข้อความตรงนี้ครับผม พิมพ์เป็นบทความก็ได้ครับว่าขอบคุณที่สั่งซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วคุณก็สามารถเอาลิงก์ไลน์หรืออะไรเงี้ยมาแปะก็ได้ ยืนยันการสั่งซื้อสินค้าส่งสลิปเข้าไลน์แบบนี้ก็ได้ครับผม คือขึ้นอยู่กับเทคนิคในการเชื่อมลูกค้าของแต่ละคนนะครับ แล้วเราก็กดยืนยันครับ แค่นี้เองครับ ถ้าเกิดพิมพ์ผิดก็กดดินสอสีเหลืองเข้ามาแก้ไข เท่านี้เองครับ ก็จะสามารถทำหน้า thank you ได้แล้วหน้าขอบคุณนะครับ ต่อมาครับเราจะมาดูช่องถัดไปครับ ช่องสินค้าครับ ช่องสินค้าเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตลบตัวนี้ก่อนอ่ะช่องสินค้านะครับ ให้เราดูปุ่มสีฟ้ากดเพิ่มสินค้าครับ เสร็จแล้วกดอัปโหลดสินค้าครับ ก็เลือกรูปภาพเหมือนเดิมครับผมยกตัวอย่างรูปนี้อ่าเลือกรูปภาพนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เนื้อหาข้อความครับ ชื่อสินค้านะครับ รายละเอียดสินค้าตรงนี้นะครับ จะจำกัดการใส่อยู่ไม่เกิน สองร้อย ตัวอักษรนะครับ ก็อย่าให้ยาวมากจนเกินไปนะครับ ราคาอันนี้จำเป็นต้องใส่นะครับ หน่วยนะครับ หน่วยตรงนี้ครับก็จะเป็นแบบเราขายอะไรเป็นชิ้นเป็นอะไรอย่างอย่างยกตัวอย่างตัวนี้จะเป็นลังนะครับ เราก็ใส่เป็นลังไป นะครับ สินค้าตรงนี้ก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นมีไว้เพื่อให้ดูว่าเออสินค้าใกล้หมดแล้วหรืออะไรแบบนี้ครับที่เราตั้งไว้นะครับ อย่างที่เราตั้งไว้ที่ ห้าสิบละกัน โอเค เสร็จแล้วเรากดเพิ่มสินค้าครับ แค่นี้เองครับ เพิ่มสินค้าก็จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่มสินค้าก็สามารถเพิ่มได้หลายตัวนะครับ อย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดเรามีสินค้าเยอะมากๆ ผมแนะนำให้ทำ sale page ละหนึ่งสินค้า จะทำให้ลูกค้าเกิดความน่าสนใจและสั่งซื้อตัดสินใจซื้อได้ง่ายกว่านะครับ โอเค เรามาดูช่องถัดไปครับ ช่องตั้งค่าระบบครับ ตั้งค่าระบบตรงนี้เราจะต้องใส่อะไรบ้าง ช่องที่หนึ่งธนาคาร ธนาคารตรงนี้คือธนาคารที่ให้ลูกค้าที่เขาเข้ามาดู sale page เรานะครับ เห็นแล้วก็กดโอนเงินให้กับเรานะครับ ต่อมาครับ ค่าจัดส่งนะครับ ค่าจัดส่งของเราจะถูกเซตไว้เป็น สาม รูปแบบครับ แบบที่หนึ่งก็คือการจัดส่งฟรี นะครับ แบบที่สองก็คือการจัดส่งแบบเท่าๆกัน นะครับ การจัดส่งแบบเท่าๆกันหมายความว่า ทุกชิ้นนะครับ สมมติสั่งมา ห้า ชิ้น ก็ค่าส่ง หนึ่งร้อย บาทก็จะเป็น ห้าร้อย บาทอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ใส่ ราคาเข้าไว้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น ค่าจัดส่งชิ้นแรกนะครับ อย่างเช่นเราบอกว่าชิ้นแรกคิด ห้าสิบ บาท ชิ้นต่อไปชิ้นละ หนึ่ง บาทอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นชิ้นแรก ห้าสิบ ชิ้นต่อไปชิ้นละ หนึ่ง บาทอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเกิดท่านมีเก็บปลายทางด้วยท่านก็ใส่เก็บปลายทางไปด้วยนะครับผม โอเค ตั้งค่าการชำระเงินตอนนี้ของเราจะมีอยู่ สอง รูปแบบก็คือแบบโอนเงินและชำระปลายทางนะครับ ลูกค้าที่สะดวกแบบไหนก็ติ๊กแบบนั้นนะครับ ส่วนในหน้าโทเค็นนะครับ ผมแนะนำแบบนี้ครับ ช่องแรกจะเป็นเรื่องของ ไลน์ Notification นะครับ ก็คือท่านใดที่อยากให้มีการแจ้งเตือนออเดอร์นะครับ ท่านก็ต้องไปติดตัว ไลน์ Notification นะครับ ซึ่งเราจะมีสอนใน คลิปที่อยู่ในวิธีการใช้งานนะครับ ลูกค้าสามารถกดที่ช่องวิธีการใช้งานและดูวิธีการติดตั้ง ทั้งหมดนี้ได้เลยนะครับผม นะครับ โอเค ไลน์ Tag Google Facebook Pixel TikTok Pixel การยืนยันโดเมนกับ Facebook เราจะอยู่ในวิธีการใช้งานทั้งหมดนะครับ ต่อมาครับโซเชียลมีเดียนะครับ ตรงนี้หลายท่านจะใส่ผิดกันเป็นประจำนะครับ ช่องแรกนะครับจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ ให้ใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์ไปเลยนะครับ ไม่ต้องมีขีดมีอะไรนะครับ ช่องที่สองให้ใส่เป็นลิงก์ไลน์นะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นลิงก์ไลน์ไม่ใช่ ไอ ดี ไลน์นะครับ ลิงก์ไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์จะเป็นชื่อของเราใช่ไหมครับ แต่อันนี้ครับ เป็นลิงก์ไลน์นะครับ เป็นลิงก์ของเรานะครับ ต่อมาครับ ยู อาร์ แอล Facebook ก็เป็นลิงก์เช่นกันนะครับ และ ยู อาร์ แอล Instagram ก็เป็นลิงก์เช่นกันนะครับ เท่านี้ครับ sale page ของเราก็จะเสร็จสมบูรณ์นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราสร้างเสร็จแล้วทั้งหมดนะครับ เราจะไปดูที่ไหนได้ นะครับ แต่ผมขออนุญาตใส่เบอร์ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูมันขึ้นที่ไหนนะครับ อันนี้ผมพิมพ์ไปมั่วๆก่อนละกัน แต่ย้ำนะครับต้องเป็นลิงก์นะครับ อันนี้ผมใส่เป็นตัวอย่างเฉยๆจะได้ให้ดูว่ามันขึ้นไปอยู่ตรงไหนนะครับ โอเค สมมุติว่าเรากรอกทุกอย่างไปเสร็จหมดแล้วนะครับ ให้เราติ๊กที่ขีดสามขีดนะครับผม กดที่จัดการ sale page ครับ อ่า ก็จะเจอลิงก์ที่เราเข้าไปแก้ไขเมื่อสักครู่นี้ก็คือตัวลำดับที่หนึ่งนะครับ ให้เราติ๊กที่ลิงก์สีฟ้าไปเลยครับ อ่า ก็จะเป็นหน้าที่เราสร้างมาเมื่อสักครู่นี้ทั้งหมดเลยนะครับ อ่า อย่างนี้ครับผม นี่ครับ เรียบร้อยครับ sale page ของเราเห็นไหมครับ เบอร์โทรศัพท์ ลิงก์ไลน์ Facebook ไอ จี ก็จะขึ้นมาขวาล่าง ที่เราใส่เบอร์เมื่อสักครู่นี้นะครับ ถ้าลูกค้าเขาเห็นเขาก็สามารถกดมาหาเราได้ทันทีเลยนะครับ แค่นี้ก็จะเป็นการแต่ง sale page แบบสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็ใช้งานไม่ยากกันนะครับ ลองดูนะครับ